ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาอีกรอบหนึ่งสำหรับวัน พฤหัสบดีที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะมาพูด นั่นก็คือโอกาสที่ดีของประเทศไทยกับการที่จะสั่งสอนเขมรมันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดอีกโอกาสหนึ่งนะ แต่ปรากฏว่ารัฐบาลไทย หน่อมแนมว่ะ นะ ไม่ได้รู้ หมู่รู้จาไม่ได้รู้หารู้เหวอะไรเลย นะครับก็เลยปล่อยให้มันยื้อไปยื้อมาปล่อยให้เขมรออกมาเต้น แรงเต้นกา และที่สำคัญนะฮะมีการประกาศบอกจะล้ม เจ บี ซี ไม่มีการเจรจาเกี่ยวเรื่องของการปักปันชายแดน แต่จะเอาเรื่องไปฟ้องศาลโลกให้มันไปฟ้องโคตรพ่อโคตรแม่มันครับ เราไม่กลัวหรอกเพราะเราไม่ได้อยู่ใต้อำนาจศาลโลก นะ แต่ก่อนจะไปพูดไปคุยเรื่องนี้เนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เห็น นั่นก็คือ ไอ้พรรคการเมืองไอ้นักการเมืองอัปรีจังไรบางพวกบางคนเนี่ย นะครับ ที่คิดไม่ดีต่อชาติต่อประเทศต่อประชาชน โดยอย่างยิ่งต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และ ที่สำคัญที่ผมไม่พอใจ นั่นก็คือสถาบันทหาร เพราะไอ้นักการเมืองคนนี้มันเคยพูดนะฮะบอกว่า ทหารมีไว้ทำไม ไปฟังดูครับ
ทหาร มีไว้ทำไม เพราะคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย
เป็นอย่างไรครับ ฟังดูแล้วเนี่ยมันชื่นในหัวใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยไหม ที่มันบอกทหารมีไว้ทำไม ผมก็ไม่เชื่อหรอกถ้าคุณจะไปรบกับใครแล้วก็จะชนะ นะเพราะในผืนแผ่นดินหรือว่าประเทศใกล้เคียงเนี่ยเขาไม่รบกันแล้ว ถ้ามีผู้นำที่มีมันสมองหรือว่าดีพอ โอ้โหคำพูดแม่งน่าเอาตีนตบปากมากๆสำหรับไอ้นักการเมืองคนนี้ ถามตัวมันแล้วก็พรรคการเมืองของมันทั้งพรรคเลยก็ได้ว่าณเวลานี้มึงแน่จริงไหมล่ะ ได้มีการออกมาประกาศสักตัวหนึ่งไหม ว่าถ้าเขมรลุกล้ำเข้ามาแม้แต่ตารางนิ้วเดียวกูนะจะถอดคราบสสนะครับไปยืนถือปืนเคียงคู่เคียงข้างทหาร ในการปกป้องอธิปไตย ไม่มีครับ ขี้ขลาดตาขาวไม่รู้แม่งเอาหัวไปมุดส้นตีนอยู่ที่ไหนกันหมดละ เนี่ยคือคนทำลายชาติผมกล้าพูดอย่างนี้เลย นะจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่สนใจ เพราะมันดูแล้วเนี่ยนะฮะ การที่หนึ่งด้อยค่าสถาบันสองด้อยค่าทหารเนี่ยเพื่ออะไรมาจะให้ทหารเกิดการอ่อนแอจะปลุกระดมคนไทยให้เกลียดสถาบัน แล้วมันก็จะล้มล้างกัน นะ ไอ้พรรคการเมืองบางพรรคหัวใจพม่า ที่ขนพม่าเข้าบ้านเข้าเมืองมาเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ในขณะเนี้ย แล้วก็อีกพรรคการเมืองหนึ่งหัวใจเขมรจนป่านนี้ยังหน่อมแนมอยู่เลย นะนักข่าวเขาถามไม่พอใจโว้ยเฮ้ยนายกรัฐมนตรีไอ้ห่าเอ้ย นะครับแทนที่จะนิ่งแล้วก็เก็บมาพินิจพิจารณา แต่ก็พยายามที่จะเอาเรื่องของ การสร้างภาพการสร้างอะไรเนี่ยนะครับ ที่ไม่เป็นผลดีต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง จริงๆแล้วรู้ทันนะว่าคิดอะไรเดี๋ยวไปฟังตอนท้ายกัน นะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมเต่านินจา
ชอบทำอะไรที่ผมไม่เก็ต
นะครับ
พกกล่องข้าวไปเองทุกที่
แล้วก็
แถมยังเป็นนักบิดมือโปร
ได้ออกมาพูดอย่างต่อเนื่อง นะครับ หลายสิบเทปแล้ว นั่นก็คือหนึ่ง สั่งปิดด่านตัดไฟตัดน้ำมันตัดสินค้าทันที นะ แล้วก็ขับไล่แรงงานเขมรทุกตัวให้ออกไปจากประเทศไทย เพราะว่าตอนนี้นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะสั่งสอนเขมร ไอ้พวกเคี้ยพวกเนี้ยพวกละแวกเนี่ย มันไม่เคยเป็นบุญเป็นคุณอะไรกับประเทศไทยเวลาไม่มีจะแดกยัดหาเวลาจะตายโหงตายหาแม่งก็มากราบกรานขอให้ไทยช่วยเหลือ เวลาแดกอิ่มท้องแล้วแม่งก็แหวงกัด ถามว่าไอ้คนพวกนี้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มันเคยสำเนียกเคยสำนึกในบุญคุณของประเทศไทยหรือไม่ ดังนั้นเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุด ที่ จะต้องตัดน้ำตัดไฟนะปิดด่าน ประการต่อมาก็คือขับไล่แรงงานเขมรทุกตัว ให้ออกไปให้หมดจากประเทศไทย นะ ไล่แม่งออกไปเลย ขนาดเห็นภาพไหมครับแดกยัดหาอยู่ในประเทศไทยกลับมานอนขี้ปี้นอน นะอยู่ในประเทศไทยทำมาหาแดกในประเทศไทย มันยังเอาเงินบาทเอาเงินที่มีพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยเอาไปเหยียบย่ำ เอาธงชาติไปเหยียบย่ำ แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีท้าทายคนไทย นะแล้วพ่อของมันเนี่ยนะผู้นำเนี่ย ยังออกมาท้าทายเหยงเหยงเหยงทุกวัน เพราะมันมีอะไรลึกๆรู้กันเดี๋ยวค่อยไปสรุปตอนท้ายให้ฟัง เพราะฉะนั้นเมื่อปิดด่าน ตัดทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จนะขับไล่แรงงานเขมรทุกตัวให้ออกไป เสร็จจากตรงนี้แล้วค่อยหันกลับมาขับไล่พม่าและต่างด้าวอื่นๆทันที คืนพื้นที่ทำกินให้กับประชาชนคนไทยประเทศไทยจะแข็งแกร่งทันทีแล้วมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการต่อรองกับทุกประเทศรอบประเทศไทย สามให้ดูทหารเรือทหารเรือเขาสุดยอด นะครับ ทหารเรือเขามีการปิดอ่าวนะ ห้ามสินค้าใดๆผ่านอ่าวไทย นี่คือไม้เด็ดต้องชมเชยทหารเรือไทยที่ดำเนินการอย่าง เร่งด่วนตอนนี้ นี่คือการไหวตัวที่ทัน เพราะอาหารใหญ่ๆเครื่องมือใหญ่ๆหรืออะไรใหญ่ๆต้องไปทางเรือ เมื่อมีการปิดเส้นทางไม่ให้ผ่านคุณจะไปอ้อมจากตรงไหนก็เรื่องของคุณแต่ว่าเฮ้ยกูไม่ให้ผ่านประเทศประเทศกู นะเพราะมึงปากแจ๋วเหลือเกินนี่ นะครับนี่คือตัวอย่างครับ นะ เพราะฉะนั้น ทางทหารบกนะครับ ก็ต้องขอชมเชย นะท่านพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง แม่ทัพภาคที่หนึ่งและรองแม่ทัพ ที่กล้ายืนหยัดต่อสู้มรสุม ท่ามกลางกระแสของนักการเมืองชั่วๆ ที่พยายามปล่อยข่าวชิมลางว่าจะมีการปลดการย้ายเห็นไหม เห็นไหมฮะการปล่อยข่าวอย่างนี้เนี่ย เท่ากับเป็นการชิมลางแล้วไปให้กำลังใจเขมรครับ นะอย่าคิดว่าไม่มีความหมายอะไรนะครับ ไอ้นักการเมืองพวกนี้เนี่ย มันถนัดนักไอ้เรื่องเยี่ยๆพวกเนี้ยแต่เรื่องดีๆเพื่อชาติเพื่อประชาชนมันไม่รู้หรอก เข้ามาเป็นนักการเมืองเพื่อที่จะกอบโกยโกงกินไม่ได้เอาประชาชนเป็นหลัก นะครับ สี่เมื่อปิดด่านตัดน้ำตัดไฟไปแล้วเขมรมันก็จะเริ่มอดตายครับ ดังที่มีคลิปหลุดออกมาวันนี้นะครับ ที่ทหารเขมรออกมาสีหน้าระแวดระวังสีหน้าอิดโรย สีหน้าวิตกกังวลนะ เพราะมันบอกว่าเหลือมาม่าอยู่ซองหนึ่งกับปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งข้าวก็ไม่มีจะแดกแล้ว และไหนมึงบอกว่าโอ้โหดูสิคนไทยเห็นไหมนี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มรบเลย นะเออแล้วดูอาหารการกินสินะ มีแต่หัวเผือกหัวมันของดีๆทั้งนั้น มึงไม่มีเวลาไปขุดหาหัวเผือกหัวมันหรอกไอสัตว์แม่งจะเจอขุดเจอหัวลูกปืนน่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นทางที่ ก่อให้เกิดปัญหา ปัญหายังไงฮะ เมื่อผลักดันแรงงานเขมรทั้งหมดกลับทหารไม่มีจะแดกชาวบ้านไม่มีจะแดกในที่สุดมันก็จะลุกฮือขึ้นมาทั้งประเทศไล่กระทืบไอ้หุ่นกับไอ้เน็ต นะ เพราะว่ามึงเป็นตัวการไอ้เหี้ยทำให้กูไม่มีจะแดกเนี่ย ประชาชนก็จะทนไม่ไหว ทหารก็อาจจะลุกขึ้นมาปฏิวัติก็ได้ นะครับเพราะประชาชนมันกำลังจะอดตาย แล้วเราก็อย่าไปสงสารนะฮะไอ้พวกเหี้ยนี่สงสารไม่ได้ปล่อยให้แม่งตายทั้งประเทศอย่าไปนึกถึงมนุษยธรรมสิทธิมนุษยชนกับคนอัปรีจังไรครับ ห้า เมื่อมันมาร้องขอเจรจาเพราะมันกำลังจะอดตายประเทศจะล่มสลายมันกำลังจะถูกกระทืบกำลังจะไร้แผ่นดินอยู่นะ เรายืนอยู่เหนือเขาแล้วนะฮะ ก็บีบแม่งเลยนะเอาละเมื่อมึงอยากจะมาขอร้องกูให้กูเปิดด่านใช่ไหมขอความช่วยเหลือใช่ไหมเพราะฉะนั้น เจ บี ซี เจ บี ซี เฮียอะไรเนี่ยเอาจัดคนมาแล้วไปขีดเส้นแดนเลยปักเลยปั๊บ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 ตามที่กูต้องการตามที่กูบอก เมื่อปักหลักเขตหลักแดนเสร็จโอเค ก็จบกันนะ ดังนั้นทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดีแต่หากมันโง่นะมันเปิดสงคราม นะครับ ก็กำจัดแม่งทั้งประเทศเลยแบ่งคนละครึ่งกับเวียดนามเลยดีไหม อ่าอยากซ่าดีนักไล่เขมรทุกตัวออกไปให้หมดไม่ให้แม่งอยู่ นะเป็นเสนียดจังไร นะครับไอ้พวกเฮียเนี่ยไม่เคย ที่จะมีบุญมีคุณอะไรมีแต่เนรคุณ นะครับนี่คือความได้เปรียบของประเทศไทยถ้าณเวลานี้ทำ แต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะ ให้จับตานะดูคนชั้นสิบสี่ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเต่านินจาพูดมาโดยตลอดว่ามันเป็นเกมของไอ้คนชั้นสิบสี่กับรัฐบาล เพราะรัฐบาลเป็นลูกมันไอ้คนชั้นสิบสี่เป็นพ่อมันมันก็เล่นเกมโดยยุยงปลุกปั่นหรือสนับสนุนเงินทองด้วยหรือเปล่าผมไม่ทราบ ในการที่ไปเขมรครั้งที่แล้ว แต่มีการลงสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการจะสร้างสะพาน แล้วก็จะจ้างเฉพาะแรงงานเขมรแรงงานไทยไม่เกี่ยวแต่เอาเงินไทยไปสร้างให้แม่งทำเหี้ยอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคนคนนี้กำลังจะมีปัญหาอาจจะติดคุกติดตารางเขมรก็จะเปิดสงครามครับนะนั่นคือแผนครับ เปิดสงครามก็จะมีการสู้รบนะเสร็จแล้วก็จะเกิดความวุ่นวาย นะในที่สุดไอ้ตัวคนเนี้ย มันก็จะอาสาบอกว่า ขอเป็นผู้เจรจาสงบศึกทั้งหมด นะ เสนอหน้าว่างั้นเถอะ เสร็จแล้วก็จะไปทำทำเป็นว่าเจรจา คุยกับไอ้ฮุนคุยกับไอ้เน็ตนะเสร็จแล้วทุกอย่างสงบมันก็จะกลายเป็นฮีโร่ แต่ในการเจรจามันก็จะมีข้อต่อรองว่า ถ้ามันสามารถ เจรจาแล้วสงบศึกได้ ขอให้พระราชทานอภัยโทษไม่มีสักคดีเลยทุกอย่างจบหมดนะเป็นคนใสสะอาดมันก็จะมาก่อกวนปลุกปั่นแดกชาติแดกเมืองต่อเพราะ อะไรคอมเพล็กซ์เนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นเห็นไหม นี่คือแผนนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไปชะล่าใจ อย่าไปเชื่อใจว่าคนคนนี้จะมีความจริงจังจริงใจกับใคร นะครับทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องเท่านั้น รัฐบาลชุดนี้นักการเมืองชุดนี้ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ไม่เคยมีประชาชนอยู่ในหัวใจ ไม่เคยแสดงออกถึงการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่มีความพยายามที่จะปั่นมึงจะปลดกูกูจะปลดมึงกูจะได้ตำแหน่งนั้นมึงจะได้ตำแหน่งนี้ ในขณะที่บ้านเมืองกำลังวุ่นวาย รัฐบาลจะต้องสงบนิ่งถ้าเป็นรัฐบาลที่รักประชาชนรักประเทศชาติแล้วทุกพรรคการเมืองจะต้อง ออกมาร่วมแรงร่วมใจกันชี้ไปที่ปัญหาเรื่องของเขมรพม่าลาว นะมาเลเซีย ให้ประเทศชาติเกิดความสงบเมื่อสงบแล้วมึงจะกัดกันแย่งตำแหน่งกันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งประชาชนรับได้ แต่การกระทำในวันนี้รับไม่ได้ครับ ดังนั้นจึงบอกว่าขอให้จับตา นะครับ จับตาคนคนนี้ไว้ เพราะทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดีแต่หากมันโง่เปิดสงครามก็อย่างที่ว่า นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าประมาทครับ เพราะมันกำลัง เป็นแผนที่อัปรีจังไรและโสโครกนะ เพื่อที่จะให้ประเทศชาติชิบหายมากขึ้นเพราะมันจะได้ใจแล้ว เปิดสิ่งโสโครกในประเทศ ที่พวกมันมากพวกมันต้องการมากขึ้น ตรงนี้ต้องระวังไอ้นี่มันวางแผนไว้แล้วเป็นอย่างดี นี่คือสิ่งที่กระผมเต่านินจาออกมาเตือนด้วยความหวังดี แต่อย่างไรก็ตามกระผมเต่านินจาและทีมพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ทีม เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว ทีมพี่น้องชาติพันธุ์ไทยใหญ่พี่น้องชาติพันธุ์มอญกะเหรี่ยง นะฮะ ก็ยัง ประกาศให้ปิดด่าน แล้วไล่แรงงานเขมร ต่อไปก็แรงงานพม่า เรายังขอยืนหยัดและยืนยันตรงนี้ให้ดำเนินการเสียตั้งแต่วันนี้นะก่อนที่ความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นไปมากกว่านี้ และสำหรับวันนี้ขอทิ้งท้ายให้กำลังใจพี่น้องทหารหาญทุกนายทุกเหล่าทัพ ประกาศกฎอัยการศึกแล้วปิดด่าน นะครับอย่าไปเชื่อรัฐบาลไม่เช่นนั้นประเทศไทยเราจะวุ่นวายเพราะคนเหล่านี้ไม่เคยมีประชาชนในหัวใจนั่นเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญครับ สำหรับวันนี้ นะฮะถ้า ไม่ปิดด่าน เราก็มาไล่รัฐบาลกันเลยดีไหมครับพี่น้อง ถ้าดี ก็ออกมาร่วมแรงร่วมใจรวมพลังกัน ไม่เช่นนั้นบ้านนี้เมืองเมืองนี้จะตกไปเป็นของคนอื่นเพราะมันเป็นความต้องการของไอ้พวกนักการเมืองเหล่านี้อยู่แล้ว และที่สำคัญ หาเวลาไปดีดปากไอ้ตัวอัปรีจังไรที่ถามหาว่าทหารมีไว้ทำไม นะ เพื่อที่จะให้มันรู้ว่าทหารมีไว้ทำไม นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นอย่าทำลายสถาบัน อย่าทำลายทหาร ผมเต่านินจาคนหนึ่งแหละครับในประเทศนี้ไม่ยอมครับ